นี่นักร้องแล้วนครับนักร้องเดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนักร้องแล้วก็จะมีหมอแคนครับหมอแคนยังไม่มาอ้าวเป็นเวทีแล้วเดี๋ยวหมอแคนจะมาครับเดี๋ยวแป๊บนึง บั่นั้อเพลงนะมขาแล้วครับมีนุ่ร้องรักเพลงโปรเก์นะูนั่งรถไฟชายมาแล้วแอบรูปหล่อเชียว เอยคเมกี่นอเ่าราเยจะเรียนใจใหญ่คงเพชรหรือเรียนแบบสมุนราสวดีเจ้าภาพงานรูปรุปเครียอ่างสมาีไม่เอาใหญ่ดด้วยโอ้ยวันจะเทียนงอย่างก็วันจะรูปเรียเจาภาพงานรปเครียดก็รูปเียดบอลโพนจะโมบิีิจัเน้ปีนุ่งเนมอินาคนทีเจตนาต้บาย លោកតាមេផាលក្សត្រអាយ៉ាមានកូនពីទៀងដល់អាសូមទីទៀបអ ôi សបបងប្អូនយ៉ាងផាមយ៉ាងងាអឺប៉ាមិនត្រាបងប្អូនគាទីទីស្ងាត់

พอพรใดสมบัติบานเยสนาเรโพดมาดลได้เอาบานอะอะอะอังออปริสังคังเยสนาอะอะอายแลก็พระพุทธียายา กลับทางที่ตาอ้าบักนอเพลทไตตาอ้ายา <laughs> ีวีดราสักการไอเลสไอเดียเนรกน้องกบมาเรียนในกุญอารณ์อัุสถานเรียนในกุญ e ตน้องอาอัสสาออกูเีย้องสังขากที่โ

เดีานบุญับไปนานึกเอานานึกสาวนาดอกเรียตามมาบ้านคุณตัวนาคาราตบัมแต่สบายดึงเอาุณท้าทศรุษทประการวิญญาณดุเวนุราตบเันเดร์คานเดียเดซา